อย่างที่ทุกคนทราบดีนะคะว่าโอกาสในการที่คุณจะได้รับผ้ากันเปื้อนก็เหลือน้อยลงทุกที และในรอบนี้จะมีเพียงแค่3คนเท่านั้นที่ได้รับไป
เราแอบลุ้นว่าเขาน่าจะตัดน้ำจิ้มทิ้งแล้วก็เอาแค่ความทอดความกรุบความกรอบ
ผมอะมีสิทธิ์เป็น1 ใน 3แบบ สูงสูงเลยประมาณ 90%
คุณพี่เป็นคนเดียวที่ดิบ คุณพี่จะเอาอะไรมาลุ้น
คนแรกที่จะได้รับผ้ากันเปื้อนก็คือ
พระในหัวทุกอย่างพ่อแม่ทุกอย่างคือในหัวผมมาหมดแล้วเพราะแบบผมหวังกับเมนูนี้มากครับ
เบลครับ
ดีใจก็รีบวิ่งออกไปหยิบผ้ากันเปื้อนก่อนเลยเดี๋ยวเชฟเปลี่ยนใจ
ยินดีด้วยนะครับ
ตั้งใจจะมาพิสูจน์ให้แม่เห็นนะทำได้แล้วนะ
สุดยอดมาก
ขอบคุณนะขอบคุณค่ะ
คนที่สองที่จะได้รับผ้ากันเปื้อนไปก็คือ เพลงครับ
เฮ้ย รู้สึกว่าแบบนี่สิวะฉันเปล่านะ เข้ามาเองขอบคุณครับ
เชิญชั้น2นะครับ
เฮ้ยนี่แหละคือความพยายามรอบนี้ถ้าฉันไม่ได้แต่ฉันงอนเธอจริงๆนะฮะ
และคนสุดท้ายที่จะได้รับผ้ากันเปื้อนไปในรอบนี้ก็คือ
ผมเหอะผมเหอะขอเหอะ
เราคาดหวังไว้ว่าต้องคงมีเราบ้างแหละว่าเขาชมเรา
สตังค์ค่ะ
รอดเว้ย ขอบคุณครับ
ยินดีด้วยจ้ะ
ผมรู้สึกว่ามันสำคัญมากนะมันเป็นแบบใบเบิกทางให้ผมได้ทำตามความฝันผมเลยครับ
ขอแสดงความยินดีกับพวกคุณทั้ง3คนด้วยนะคะที่ได้รับผ้ากันเปื้อนไป
รอบนี้พลาดอีกแล้ว เรามองขึ้นไปชั้น2บ่อยมากเราอยากขึ้นไปอยู่ตรงนั้น
และสำหรับพวกคุณทั้ง18คนที่เหลือ การแข่งขันในรอบหน้าจะเป็นโอกาสครั้งสุดท้ายแล้ว ขอให้พวกคุณพยายามอย่างเต็มที่นะคะเพราะถ้าคุณพลาดความฝันของคุณก็จบลง และตอนนี้นะคะขอเชิญทุกคนออกไปเตรียมตัวที่ด้านนอกสำหรับการแข่งขันในรอบหน้าค่ะ
โหแล้วมันเข้าแค่2คนด้วยอะไม่รู้ว่าโจทย์จะคืออะไรด้วยครับ
เราจะต้องเป็น2คนที่เหลือให้ได้เพื่อที่ว่าเราจะได้นำผ้ากันเปื้อนกลับบ้านไปให้ลูกๆค่ะ
Haley Konya, H group.